สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็สำหรับวันที่ เก้า ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดก็จะสรุปให้ฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทางเข้าหรือหลุดนะคะ ศูนย์ หก เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ห้า นะคะสำหรับวันที่ วันที่เก้านะคะ พี่น้องจ๋า มารับชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ เข้ารอบไหนหลุดรอบไหนนะคะ อ่านอยเฉพาะกิจนะคะ สามแปดหนึ่ง นะคะ พี่น้องจ๋าก็มาตัวเน้นตัวอัดนะคะ อ่าเน้นวิ่งรูดมานะคะ หนึ่งเนาะ นี่ ส่วนล่าง แปดสี่ นะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ มาตัวรองนะคะ รองเด่นนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ สูตรวัดใจก็แตกอยู่เนาะ แต่ว่าตัวจอของแอดไม่มีนะคะ อ่าต่อด้วยรอบพิเศษนะคะ ศูนย์หกเก้า นะคะ ศูนย์หกเก้า ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะ อ่าส่วนล่างนะคะ ล่างรอบพิเศษนะคะ สองหนึ่งหนึ่งสอง ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ อ่าต่อด้วยรอบ ปกตินะคะ หนึ่งห้าหก มาวิ่งรูดนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าแอดไม่มีตัวเจาะนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดให้เด่นหนึ่งไปเนาะ แล้วก็ศูนย์ห้าหลุดไปนะคะ ต่อโดยรอบ V อ่า วี ไอ พี นะคะ ศูนย์ห้าศูนย์ กับ หกห้า นะคะ เบิร์ดคำสีเว้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่ามาดูเน้นรอบนะคะ แอดบอกว่าอาจดีไม่ดีจะมาตั้งแต่รอบอ่าพิเศษอ่าไม่ใช่ ดีไม่ดีจะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ ก็มาให้อยู่เนาะ แต่ว่าแอดไม่ได้เขียนลงไปเนาะสำหรับ ใครที่ฟังแอดนะคะ ก็จะเข้าใจนะคะ ก็เข้ารอบเฉพาะกิจก็เข้าไปเนาะ แล้วก็รอบพิเศษนะคะ นี่เข้ารอบพิเศษนะคะ ก็สำหรับเน้นรอบก็เข้าอยู่นะคะ แล้วก็วิ่ง วิ่งรอบปกติเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ที่แอดให้ไปนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ สี่แปดนะคะมารอบเฉพาะกิจนะคะสี่มาสองมาแปดมานะคะยกเว้นเจ็ดนะคะ เจ็ดวันนี้นะคะวันเสาร์นะคะไม่มีเจ็ดสักตัวเดียวนะคะพี่น้อง สำหรับสี่กับสองเนาะก็มาอยู่นะคะสี่ สองแล้วก็แปดนะคะก็มาอยู่นะคะสำหรับตัวฟันตัวอัดนะคะทั้งสี่แปดทั้งสองหนึ่งนะคะตัวอัดทั้งนั้นเลยเนาะ สำหรับตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องท่านใดที่ได้ที่ได้ไปนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะแอดก็ ดีใจด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้เนาะก็ ไม่สบายตาเลยดู สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้นะคะสำหรับวันที่ สิบนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ วันที่สิบ เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว เจาะให้บนล่างนะคะ เด่น แอดให้เด่นหกนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะให้เด่นหกนะคะ รองสองนะคะ วิ่งรูดที่หกนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ ถ้าไม่ชอบตัวเด่นก็ถ้าชอบตัวรองก็สามารถเอาตัวรองไปวิ่งไปรูดได้เนาะ อ่าหกศูนย์นะคะแอดก็จะพารูดแล้วนะคะหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดและหกเก้านะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ ไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ สำหรับตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ เด่นหกรองสองนะคะ พี่น้องจ๋าไม่รู้ว่าจะเลือกตัวผิดชีวิตเปลี่ยนอีกหรือเปล่าเนาะ เห็นหกห้าแล้วยังช้ำใจอยู่นะคะ อ่าตัวที่แอดชอบนะคะวันวันอาทิตย์นะคะ หกแปดแปดหกนะคะ หกสองสองหกนะคะ หกสามสามหก หกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหกนะคะมาแล้วก็มาอีกได้นะคะพี่น้องจ๋า ลืมเน้นรอบนะคะ เน้นรอบนะคะ พิเศษ บวกปกตินะคะ ลุ้นได้ตั้งแต่รอบอ่า เฉพาะกิจนะคะพี่พี่น้องจ๋าลุ้นได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ สูตรนี้นะคะก็เข้าเข้าดีอยู่นะคะถ้าเข้าก็คือเข้าถ้าหลุดก็คือหลุดนะคะ เพราะว่าเม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋าก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า ก็ยังคงเป็นสีน้อยนะคะ น้อยเฉพาะกิจนะคะน้อยพิเศษนะคะน้อยรัฐบาลน้อยปกตินะคะแล้วก็น้อย วี ไอ พี นะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะรอลุ้นรอออกนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้หน้าที่นี้นะคะ อ่าลุ้นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟกดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะพี่น้องจ๋าคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ